สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับรายการคลุกวงหุ้นกันอีกเช่นเคยค่ะ ดิฉันฝนวินัตตาพร รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันกับพี่นัท คุณณัฐชาติเมฆมาสิน ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ทรีนีตี้จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่นัทคะ
สวัสดีครับคุณฝนครับ
ค่ะสำหรับแนวโน้มตลาดหุ้นประจำสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ครับ ก็สัปดาห์แรกของเดือนนะฮะ เดือนพฤษภาคมนะครับ เรามองว่าภาพของตลาดเองน่าจะยังมีลักษณะการแกว่งตัว sideway นะครับถึงแม้ว่า
อืม
valuation เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ร้อนแรงมากนะครับ แต่ดัชนีเนี่ยยังคงลงค่อนข้างยาก
อืม
นะครับ เราทางที ทรีนีตี้เราเคยพูดไปว่าเซ็ตเนี่ยลงยากเพราะว่ามันมีเรื่องของมาตรการ uptick rule ของทางตลาดหลักทรัพย์
อืมค่ะ
นะครับที่ว่ามันออกมาเนี่ยเรียกว่าทำให้การ short sell แบบที่มี Impact ต่อราคาตลาดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นได้ยากมาก
อืม
ในช่วงตั้งแต่ช่วงกลางมีนาคมเป็นต้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดว่าดัชนีน่าจะแกว่งตัว sideway ไปก่อนนะครับ กรอบเนี่ยผมขอให้เป็นทั้งเดือนพฤษภาเลยแล้วกันนะครับ
อืมค่ะ
ก็ในส่วนของแนวรับเนี่ยเราให้ไว้สองแนวนะฮะที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อย จุด
อืม
แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ส่วนแนวต้านนะครับก็ให้ไว้สองแนวด้วยกันนะครับ แนวแรกอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็แนวแนวที่สองแนวสำคัญเนี่ยก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุด
อืมค่ะอย่างปัจจัยที่เราต้องติดตามนะคะ
ครับผม ปัจจัยนะครับในช่วงสัปดาห์แรกเองเนี่ยผมอาจจะมองไปยังเรื่องของผลประกอบการ
อืม
นะครับ คาดว่าจะเริ่มหนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะสำหรับบจ.ที่รายงานงบ คิว หนึ่ง ออกมานะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยคือเอ่อจริงๆนะนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ โดยภาพรวมส่วนใหญ่นะฮะ แต่เราต้องดูว่าของจริงเนี่ยจะออกมาแย่กว่าที่คาดอีกหรือเปล่า
อืม
นะครับ ในส่วนอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยคง เอ่อ คงจะต้องติดตามดูในส่วนของราคาน้ำมันด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่ามันก็มี Impact ต่อกลุ่มพลังงาน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเรา
อืม
นะฮะ เอ่อ จริงๆเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยทาง ที ที่เราเพิ่งออกบทวิเคราะห์ไปนะครับ ว่าเราเนี่ยเริ่มมีมุมมองเชิงบวก
อืม
นะครับ หลังจากไอ้ปัจจัยที่เป็น technical issue ต่างๆเนี่ยมันน่าจะเริ่มคลี่คลายลงแล้ว
อืม
นะครับ ราคา West Texas ที่ติดลบที่เราเคยเห็นเดือนที่แล้วเนี่ยคงจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องติดตามดูว่าในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยจะมีทิศทางฟื้นตัวต่อเนื่องด้วยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจำได้เดือนพฤษภาเนี่ยจะเป็นเดือนที่กลุ่ม
อืม
OPEC Plus นะครับเริ่ม effective ในการคัดกำลังการผลิตด้วยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะสำหรับแนวโน้มตลาดเป็นประมาณนี้เราแนะนำกลยุทธ์ที่แนะนำยังไงคะ
ได้นะฮะต้องบอกว่ากลยุทธ์การลงทุนนะฮะในสภาวะที่ภาพรวมดัชนีเนี่ยยังคง อยู่ในระดับสูงในแง่ของ valuation นะครับ ผมคงต้องบอกว่าถ้าใครที่เป็นนักลงทุนระยะกลางถึงยาวเนี่ย สามารถที่จะรอได้นะครับ
อืม
รอดัชนีเนี่ยย่อลงมาแถวบริเวณแนวรับที่เราให้ไว้ซะก่อน
อืม
นะครับ ค่อยมีการเวทหุ้นหรือว่าเพิ่มน้ำหนักหุ้นใหม่ นะครับ โดยกลุ่มหุ้นที่เราแนะนำนะครับ ถ้าหากดัชนีมีการย่อลงมานะครับ
อืม
หรือถ้าไม่ย่อนะครับ แล้วใครที่ต้องการจะซื้อจริงๆเนี่ย ผมก็มองว่าธีมการลงทุนเด่นสำหรับเดือนพฤษภาเนี่ยคงจะต้องเน้นไปยังกลุ่มที่ค่อนข้าง
ค่ะ
laggard ตลาด
อืม
เพราะว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดว่าตลาดเนี่ยมีการปรับลงมาเนี่ยไอ้กลุ่มเหล่านี้ก็น่าจะปรับลงน้อยกว่าตลาดด้วยนะฮะก็ทาง ทรีนีตี้ เราแนะนำอยู่ สาม กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มโรงกลั่น
อืม
นะครับอย่างที่ผมเรียนไปว่าน้ำมันเนี่ยเรามองเชิงบวกมากขึ้นนะครับเรามองไปยังกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยน่าจะได้อานิสงส์ตรงนี้ด้วยนะครับสามตัวที่เราแนะนำเนี่ยก็จะมีตัวของ เอส พี อาร์ ซี
อืม
นะครับไทยออยล์แล้วก็บางจาก กลุ่มที่สองเองเรามองไปยังกลุ่มแบงค์นะครับแบงค์เองก็ต้องบอกว่าถ้าไปดู
อืม
performance year to date นะฮะแบงค์เป็น sector อันดับหนึ่งในแง่ที่แย่ที่สุดนะฮะคือใช่นะฮะ
สาหัส <laughs> ค่ะ
ลงหนักกว่าเพื่อนมากที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เข้า gap ในเรื่องของความ laggard นะครับถ้าสมมุติว่าเซ็ตลงเนี่ยเราเชื่อว่าแบงค์น่าจะลงน้อยกว่าได้สำหรับแบงค์นะครับ top pick ของเรานะครับในเดือนพฤษภาเราเลือกตัวของ บี บี แอล ตัวเดียวนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สามเนี่ยเรามองไปยังกลุ่ม Finance Finance เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่เล่นขึ้นมาค่อนข้างดี
อืม
นะครับสวิงหุ้นหลายตัวเนี่ยสวิงขึ้นมาดีนะครับแต่เราก็ไปเลือกกลุ่มกลุ่มหนึ่งใน Finance ที่ราคาอาจจะยัง laggard เพื่อนอยู่
อืม
ก็คือกลุ่มบริหารสินทรัพย์หรือว่า เอ เอ็ม ซี
อืม
นะครับซึ่งก็มีสองตัวนะครับที่อยู่ในกลุ่มนี้ได้แก่ตัวของ แบม
อืม
และก็ เจ เอ็ม ที
อืม
นะครับเรามองว่า earnings คิว หนึ่ง ที่จะประกาศออกมาเนี่ยน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งคู่
ค่ะสำหรับหุ้นเด่นเราก็ยังมีกันให้เลือกกันหลายตัวหลายกลุ่มเช่นเคยนะคะเราก็อยากให้นักลงทุนนะคะติดตามรายการของเราอย่างใกล้ชิดค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการลงทุนในครั้งต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ฝนกับพี่นัทต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ